สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมนะครับที่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับ โดยตรงนี้นะครับ ปีนี้ก็เริ่มขุดบ่อนะครับ ตรงนี้ขุดบ่อ แต่ก่อนเป็นบ่อเก่านะครับ ก็คือลอกใหม่นะครับ ให้ลึกลงกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้แบ่งเป็น1ชั้น2ชั้น3ชั้น เป็นบ่อ3ชั้นเลยนะครับ ความลึกน่าจะประมาณเกือบ10 เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็ ในส่วนของความคิดก็คิดว่านะครับ การที่จะทำเกษตรก็ต้องมีน้ำนะครับ ก็เลย ทำให้มีแรงบันดาลใจนะครับ ในเรื่องของการ ต้องขุดบ่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับตอนนี้ก็เลยลงมืออันดับแรกก็ขุดบ่อนะครับ พื้นที่ในการ ทำบ่อก็น่าจะประมาณ เกือบ2งานเกือบ2งานได้นะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของบ่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นถนน นะครับถนนรอบบ่อนะครับ แล้วก็หลังจากขุดบ่อเสร็จนะครับ ก็ได้มีการเจาะบาดาลนะครับ เจาะบาดาลนะครับ ตัวนี้เป็นบาดาล5 นิ้วนะครับ ตัวนี้เจอน้ำแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบาดาล และตอนนี้กำลังติดต่อ โซลาร์เซลล์นะครับ ในการวางแผนก็คือบาดาลตัวนี้ก็จะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ในการดึงน้ำลงมาพักที่บ่ออีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าบ่อขาดน้ำก็จะดึงน้ำจากโซลาร์เซลล์มาที่บ่อ นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ น้ำจากโซลาร์เซลล์ก็ สามารถใช้ใน ด้านการเกษตรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับแปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ และก็นาข้าวนะครับ ซึ่ง พื้นที่แปลงนี้นะครับ มันจะดีอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีทั้งที่ลุ่มและก็ที่ดอนนะครับ ส่วนที่เป็นที่ดอนของผมก็ได้ปลูกยางพารานะครับ เป็นยางปี 48 นะครับ ตัวนี้ เป็นยางปี 48 ก็ตอนนี้ก็สร้างรายได้นะครับ จุนเจือครอบครัวอยู่นะครับ ตัวนี้สำหรับที่ดอนนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ลุ่ม ติดกันก็จะเป็นที่ราบลุ่มนะครับ ปีหน้าฝนก็ทำนานะครับ แต่นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าปีหน้านะครับ ขุดบ่อเก็บน้ำแล้วก็มี บาดาลโซลาร์เซลล์สามารถดึงน้ำได้ก็ โครงการปีหน้าก็จะอาจจะทำนาปลังด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มี2ส่วนมีนาข้าว กับ แปลงยางนะครับ แปลงยางพารา แล้วก็มีโครงการเพิ่มเติมก็คือนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ว่างจากการ ปลูกยางพารานะครับ ก็มีแนวคิดว่าจะปลูก ไม้ผลนะครับ จะเป็นทุเรียนเป็นเงาะ เป็นลำไยนะครับ ตรงนี้เป็นผลไม้รวมนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นที่ที่ลุ่มนะครับ น้ำขังก็ได้ เติมดินเข้ามานะครับ ปรับภูมิทัศน์ให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็ ที่เห็นดำๆตรงนี้ก็เป็น ขี้วัวนะครับ เพราะว่าดินที่นำมา ถมที่มันเป็นดินที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ก็ต้องเติม พวกมูลสัตว์นะครับ เป็นปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ เพื่อปรับดินให้มันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโครงการเล็กๆนะครับเพิ่งวางไว้ปีนี้แหละนะครับ ก็เลยลงมือทำ เริ่มจากแต่ก่อนตอนนี้เป็นบ่อเก่านะครับ เป็นบ่อเล็กๆ ก็ลอกใหม่นะครับ ก็ไปให้มันใหญ่ขึ้น สามารถเก็บน้ำได้เยอะขึ้นนะครับ โอกาสข้างหน้าก็คิดว่าจะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจาะบ่อบาดาลนะครับ บ่อบาดาลสำหรับ น้ำจากบาดาลลงมาที่บ่อ อีกทีหนึ่งนะครับ มาพักไว้ที่บ่อแล้วก็ทำการเกษตรนะครับ ตรงที่บ่อนี้ก็จะมีไดน้ำจากบ่อนี่เพื่อ ไปใช้ในการเกษตรในต่างๆนะครับ ก็จะเดินระบบน้ำ ดึงน้ำจากบ่อนี้ไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของทุเรียนเงาะลำไยนะครับ กล้วยนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะวางระบบให้เรียบร้อย แล้วก็ดึงน้ำจากบ่อนี้ไปใช้นะครับ ตอนนี้คือเป็นแผนงานนะครับที่ วางเอาไว้นะครับสำหรับมีพื้นที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยกลับมานะครับ วางแผนงานเอาไว้นะครับ แล้วก็ที่ทำอยู่แต่ก่อนแล้วก็เป็นสวนยางพารานะครับ เป็นป่ายางนะครับ เป็นป่ายางแล้วก็เป็นนาข้าว เป็นนาข้าวส่วนหนึ่งนะครับ นาข้าว และในส่วนที่เหลือจากยางแล้วก็ข้าว มันจะมีส่วนที่พื้นที่ว่างบ้าง ก็ตอนนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ จะลงผลไม้ก็วางระบบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ก็ค่อยมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอกาสข้างหน้านะครับ เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ